ก่อนจะปลูกอย่าลืมดูรากนะครับ ขอกรรไกรครับ ของไกรตาจริงครับ ก่อนจะปลูกนะครับนี่ ตัดให้ดูเลยครับ แบบนี้ไม่แตกแน่นอนครับราก เต็มก้นถุงเลยครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ตัดเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกรากใหม่นะครับ นี่เขาจะม้วนไปม้วนมา ใช้ดินไปไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ เพื่อกระตุ้นรากใหม่นะครับ ค่อยๆปะเลาะอย่าให้ถุงแตกครับ ก็ตั้งเลย นี่ครับ ประมาณนี้ กบได้เลยครับ ใส่ดินให้รอบโคนแล้วค่อยเอาดึงถุงออกครับ นี่เรียกว่าปลูกลอยฟ้านะครับ ผมแล้วก็ดึงเลยครับ ดึงไม่ออกครับมาดูครับ ดูตรงนี้ครับตากล้อง ตรงนี้สุดๆจริงครับ ดูครับ ขดยันข้างบนนะครับ ตีกลับ ลากตีกลับครับ ตอนนี้ลากกดดีจริง ดีครับผม แล้วก็เหยียบให้แน่นครับ